สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ดวงการเงินในเดือนมกรานะ จนค่อมๆเดือนกุมภาไปเล็กน้อยนะครับเรามาดูกันนะว่า ตัวของคุณเนี่ยนะมันจะเป็นแนวทางอะไรนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมๆนะครับไม่ได้เจาะจงแบบชาวราศีกรกฎคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราเปิดดูทั้งราศีนะครับก็ลองไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับ สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับนะไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยนะเขาบอกว่า ต่อให้คุณมีเงินหรือไม่มีเงินเนี่ยแม่ใจมันเป็นเศรษฐีไปแล้วนะครับนะได้อัศวินเหรียญนะครับเห็นไหม ถือเหรียญก็เลยทีเดียวนะครับแสดงถึงความมั่งคั่งนะใครที่มีเงินอยู่ในกระเป๋าก็ถือได้ว่าแหมรวยเหนาะๆจัดไปนะอย่าไปเกรงกลัวอันใดเพราะว่าเราเป็นคนรวยนะครับนะหรือว่าใจเราเนี่ยคิดแบบคนรวยอยู่แล้วนะครับ สภาพแวดล้อมของคุณเนี่ยนะต้องบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยต่อให้นะจะยากดีมีจนยังไงก็แล้วแต่นะครับมันจะเริ่มมีบรรยากาศที่ดีนะครับที่เกี่ยวกับการเงินหรือว่ามีคนเนี่ยที่คิดบวกในเรื่องของการเงินเนี่ยของคุณเนี่ยนะ ลายล้อมคุณนะรายล้อมด้วยความอบอุ่นนะ <laughs> คนมันมีเงินมันก็ต้องอบอุ่นเป็นธรรมดาใช่ป่ะธรรมดาเนาะ เขาบอกว่าและสิ่งที่คุณคาดหวังอะไรนะไอคนที่มันมีเงินอยู่แล้วเนี่ยมันก็คาดหวังความสำเร็จนะคาดหวังชื่อเสียงเงินทองสาร ความการสรรเสริญนะจากคนอื่นๆนะครับนะมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วไม่ว่ากันนะครับแล้วอะไรล่ะนะถ้าคนที่ยังไม่ซักเซสยังไม่มีเงินในกระเป๋าหน่อๆเนี่ยเขาบอกว่าคุณเองก็จะมองว่าถ้าฉันมีความสำเร็จเนี่ยนะเงินทองก็จะเข้ามานะเข้ามาอย่างทะลักทะล้นเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นนะ ประมาณนั้นนะครับใบที่4อดีตแล้วก็พื้นฐาน เขาบอกว่าปัญหาต่างๆเนี่ยนะที่ว่ามันรุมเร้านะชาวราศีกรกฎอยู่เนี่ยจริงๆแล้วปัญหาพวกนั้นน่ะ มันทำให้คุณเครียดแต่มันทำร้ายคุณไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมันยังเข้าไม่ถึงตัวนะถ้าเข้าถึงตัวเนี่ยนะมีดมันต้องเสียบแล้วใช่ป่ะแต่นี่มันเข้าไม่ถึงตัวคุณนะ มันเข้ามาแค่แบบว่าทำให้ คนเราเนี่ยนะกลุ่มประสาทกลุ่มสมองนะก็ออกแนวทรงเครียดแล้วว่ากันอย่างนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะเครียดก็ต้องว่าว่ามันเครียดนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเครียดแล้ว กูฟินมันก็โรคจิตไปหน่อยนะครับว่ากันอย่างนั้นนะครับ เรามาดูกันนะ พวกบริวารคุณล่ะนะไอ้บริวารเขาเรียกว่าที่ผ่านมานะที่ผ่านมาคุณก็จะเจอแต่ไอ้คนที่เครียดเนี่ยนะดังนั้นผมก็จะแนะนำว่าคุณเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยนะ ที่ฟังคลิปเนี่ยนะ ผ่านไป1เดือนเนี่ยคุณก็ไปหาสังคมใหม่ๆสังคมดีๆนะเห็นไหมต่างกันเลยนะสังคมคนแบบว่าคิดบวกคนมีเงินนะสังคมที่ว่าไอ้คนที่คิดลบนะมีแต่ความเครียดนะมันก็จะพาให้ประสาทป่วยนะประสาทแดกจิตป่วยพูดอย่างนี้ประสาทแดกจิตป่วยไปซะเปล่าๆอันเนี้ยพึงระวังนะครับ พึงระวังนะเรามาดูไพ่ใบที่6เขาบอกว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยมันจะมีความท้าทาย ให้เข้ามา วัดใจคุณดีกว่านะได้ไพ่1ดาบเนี่ยเห็นไหมกว่าคุณจะได้ชัยชนะเนี่ยมันจะเจออุปสรรคเจออีดาบนะอีดาบพวกนี้แหมเป็นดาบเล็กๆอีนี่เจออีดาบอัศวินเลยทีเดียวแสดงว่ามันเป็นปัญหาที่ถ้าคุณชนะไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้รางวัลที่ยิ่งใหญ่เลยก็ได้นะสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับอย่ารอช้าเราไปดูนะไพ่ใบที่7นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่จะแนะนำนะเทวดาฟ้าดินเขาแนะนำว่าอะไรเขาบอกว่าคุณเองเนี่ย ทำตัวให้มันชิวๆนะไม่ใช่ว่าชิลต่อปัญหานะเขาบอกว่าชิลกับชีวิตนะเขาบอกว่านี่นะได้ไพ่อัศวินถือถ้วยเขาบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณเครียดเนี่ยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะก็แนะนำว่าเฮ้ยลองไปเสพธรรมชาติบ้างชอบขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์แบบไปออกทริปไปนะใครชอบขี่รถก็พาลูกพาเมียไปหาอะไรนะชิลๆทำนะหาอะไรชิลๆกินนะครับในเรื่องของกาแฟก็ได้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยสมองเนี่ยเห็นไหมสมองเราผ่านเราหลีกหนีจากไอ้ปัญหาเนี่ยเห็นไหม คุณเองก็จะแบบแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีนะครับอันเนี้ยถือว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวกรกฎเนาะ ไพ่ใบที่8พูดถึงอะไรซะสถานการณ์นะและก็บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่คุณเจอหรือว่าคุณอยากจะก้าวไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้นอีกเนี่ยเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยไปหานะผู้ใหญ่นะที่เป็นผู้ชายนะหรือว่าเป็นผู้หญิงก็ได้แต่มีนิสัยที่แบบมันแมนนะลุยๆนะครับได้ เขาเรียกว่าไพ่เนี่ยมันขึ้นมาเป็นคิงไม้นะครับคิงไม้ก็พูดถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นหัวหน้าเรา ที่เขาแบบมีจิตเมตตาจริงๆผู้ใหญ่คนนี้มีจิตเมตตามากๆนะครับแล้วก็ถ้าเห็นคุณเนี่ยนะตั้งใจอยากจะหาเงินหาทองสร้างชีวิตเนี่ยเขาสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยและยิ่งเกี่ยวกับเรื่องงานนะยิ่งจริงๆแล้วเนี่ยทำธุรกิจร่วมกับคนนี้ได้เลยนะครับหุ้นส่วนกันได้ไหมได้นะครับตั้งใจเอาจริงเอาจังเขาได้ไหมได้นะครับถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เกื้อหนุนเห็นไหมเป็นคิงที่ใจดีมากๆนะครับ ความคิดที่ซ่อนเอาไว้นะคุณเองเนี่ยอยากร่ำรวยนะจริงๆทุกคนก็อยากร่ำรวยแหละนะอันนี้คือได้คิงเหรียญนะครับคิงเหรียญเนี่ย มันพูดถึงอะไรมันพูดถึงเฮ้ยใครก็อยากเป็นเศรษฐีทั้งนั้นแหละใครก็อยากลืมตาอ้าปากนั่นแหละแต่นะตัวคุณเองก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยปัญหาที่มันเข้ามาตอนนี้นะ เราต้องเคลียร์อะไรยังไงนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยปัญหาในเดือนนี้ ถ้าคุณเนี่ยผ่านด่านไปได้นะ สร้างความร่ำรวยให้คุณเลยสร้างชีวิตที่มันแตกต่างเลยนะบทสรุปคือว่าปัญหามันเข้ามาแน่นะในผมมองเนี่ยปัญหามันเข้ามาแน่ เขียวอีเลยเลือดแดงซกเลยทีเดียวนะอีหานี่โดน เสียบเลยทีเดียวแสดงว่าอะไร ยิ่งปัญหาใหญ่คุณแก้ได้คุณยิ่งรวย ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคุณรับทรัพย์แบบจังๆเลยถ้าคุณเป็นลูกน้องนะ เจ้านายคุณ อาจจะมอบรางวัลให้หรือว่าค่าคอมมิชชั่นที่ยิ่งใหญ่ให้สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ การทำนายก็จบแต่เพียงเท่านี้แค่นี้พอนะแล้วก็ไปมั่งคั่งร่ำรวยผมก็ยินดีด้วยถ้าคุณมั่งคั่งร่ำรวยนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเฮงๆรวยๆเด้อ